สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องวันทุกคนนะครับ ผมก็ เอ่อเนื่องในโอกาสที่ตัวผมเองนะครับ ก็เพิ่งครบรอบ สิบเอ็ด ปี นะครับ ที่ได้ อยู่ในวงการนี้มา แล้วก็ได้เป็นเดอะสตาร์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ก็รู้สึก ดีใจครับ รู้สึกดีใจขอบคุณขอบคุณแฟนๆทุกคนที่อยู่เคียงข้างกันมา สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็ความรู้สึกที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่า เหมือนที่เราพิมพ์ใน Instagram นะครับว่าผม ผมยังยืนยันว่าจะทำทุกโอกาสที่ได้รับผลงานต่างๆ ให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมแล้วก็ ยังอยากจะรักทุกคนแบบนี้ อยากตอบแทนทุกคนที่ทุกคนได้รักผมแบบนี้เสมอมา สิบเอ็ด ปีให้ดีที่สุดเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพก่อนนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้เจอกันก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ รักษาตัวเองใส่แมสบ่อยๆ ใส่แมส ทุกที่ที่ไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืม ล้างมือเจลเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ จะได้ช่วยกันระงับการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับผมแล้วก็ ถ้าวันหนึ่งเราทุกอย่างสถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยเราจะได้กลับมาเจอกันนะครับ ผมคิดถึงทุกคนเสมอนะครับ แล้วก็ขอบคุณ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมามากๆนะครับ ก็ฝากละครด้วยนะครับ ใครที่คิดถึงตอนนี้ก็ดูละครกันได้ ผู้ใหญ่สันต์กำนันศรีนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสหนึ่งทุ่มทางช่องวันนะครับ ฝากเชียร์โอ่งด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมที่แฟนคลับ จัดขึ้นให้ในวันที่ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับ ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าก็รู้สึกประทับใจมากๆที่ มีการเชิญชวนกันของแฟนคลับไปร่วมกันทำบุญในการบริจาคเลือดนะครับ ที่โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยนะครับ ผมก็ อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มีการแบบว่านำรูปของผมไปติดที่ตุ๊กๆนะครับ ในการที่จะแบบ โปรโมทให้รู้ว่าเนี่ยครบรอบสิบเอ็ดปีของพี่กันนะนะครับ แล้วก็พากันไปเที่ยวที่ต่างๆ ก็น่ารักมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็ ดีใจที่วันนี้ได้ไลฟ์ได้ไลฟ์กับทุกคนด้วยได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าก็ มีความสุขทุกครั้งครับที่ร้องเพลงให้ทุกคนฟังขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
เกาะติดวงการบันเทิงทั้งวันทุกวันที่เพจวันบันเทิง กดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมแชร์กันด้วยนะ